สวัสดีครับพบกับผมโค้ชเอิร์ธใน อี พี สาม ครับ อี พี นี้ผมจะพูดถึงภาพรวมของแผนการตลาดไทยธรรมในแต่ละ step ว่าการขึ้นตำแหน่งนั้นใช้การขึ้นตำแหน่งยังไง แต่ในช่องทางรายได้เนี่ยผมจะพูดไปใน อี พี ถัดๆไปนะครับผมเราจะได้เจาะทีละ step กันนะฮะโอเค วันนี้นะครับผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าถ้าเราเข้ามาเป็นสมาชิกไทยธรรมเนี่ยเราจะอยู่ตรงไหน จะไม่มีอยู่ในจอฮะเพราะท่านจะอยู่ที่ตำแหน่งคือศูนย์ก่อนศูนย์ก่อนก็คือตำแหน่งที่ยังยังไม่มีตำแหน่งนั่นเองนะครับผมยังไม่มีตำแหน่งปุ๊บแล้วท่านจะขึ้นมา step แรกในแผนการตลาดแผน master plan ตัวนี้คือแผนหลักได้อย่างไร เราในช่วงแรกครับในช่วง master plan เราเรียกว่า stair step หมายความว่ามันเป็นแผนแบบขั้นบันไดนะฮะการที่ท่านจะก้าวบันไดสี่แต่ละ step มันใช้ step อย่างนี้ครับเมื่อท่านเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ปุ๊บท่านจะไม่เห็นตัวเองอยู่ในตำแหน่งของตัวเองอยู่ในในหน้าจอนี้เพราะท่านยังเป็นยังไม่มีตำแหน่ง นะฮะก็คือเราแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านจะมีการผลักดันตัวเองเข้ามาอยู่ใน master plan นี้เมื่อไหร่หมายความว่าท่านจะมีตำแหน่งแรกก็คือท่านจะต้องมียอดสะสมจากทั้งสายงานทั้งสายงานนะฮะครบ สามพัน บาทหรือ สามพัน พี วี พี วี คืออะไรเดี๋ยวผมมีอธิบาย ท่านจะก้าวสู่ตำแหน่งแรกใน master plan ครับคือผู้จัดการระดับไพฑูรย์ ผู้จัดการระดับไพฑูรย์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านมียอดสะสมนะฮะไปจนถึง เจ็ดพัน เมื่อไหร่ท่านจะก้าวอีก step นะครับเป็นผู้จัดการระดับเพทาย และถ้าพีท่านมียอดสะสมเพิ่มไปอีกเมื่อไหร่ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ท่านจะก้าวไปอีก step เป็น step ที่สามในตำแหน่งผู้จัดการหรือใน stair step คือผู้จัดการระดับมุกดาครับ เอาล่ะครับเราเข้าใจคร่าวๆเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านอยากที่จะก้าวไปถึงตำแหน่งผู้จัดการสุดท้ายคือเป็นบนสุดของขั้นบันได ใน stair step นี้ก็คือผู้จัดการระดับ Gold Main ท่านจะต้องมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมาฮะแน่นอนหลักข้อแรกคือการที่เราจะต้องมียอดจากทั้งสายงานย้ำนะฮะใน stair step เราใช้ยอดจากทั้งสายงานไม่ใช่ยอดในการซื้อในการทำของตัวท่านคนเดียว ครบอ่ะมาต่อนิดนึงไปที่ห้าไปผู้จัดการระดับสุดท้ายใน stair step คือผู้จัดการระดับ Gold Main ท่านจะต้องมียอดสะสมจากทั้งสายงานคือ ห้าหมื่น พี วี เป็นคุณสมบัติที่หนึ่ง คุณสมบัติที่สองครับท่านจะต้องมียอด กลุ่มส่วนตัว ฟังอีกครั้งนะฮะยอดกลุ่มส่วนตัวอ่าหลายๆท่านงง ว่าเห็นบอกว่า แผนการตลาดของไทยธรรมไม่มีการบังคับยอดกลุ่มเดี๋ยวผมอธิบายต่อฟังตรงนี้ก่อนท่านจะต้องมียอดกลุ่มส่วนตัวในเดือนที่จะ ก้าวไปสู่ตำแหน่งสุดท้ายของผู้จัดการคือไปเป็นผู้จัดการระดับโกเมนเนี่ยเฉพาะในเดือนที่จะขึ้นเฉพาะในเดือนนั้นเดือนเดียว สองหมื่น พี วี คือมีคุณสมบัติสองข้อข้อหนึ่งคือมี ยอดสะสมทั้งสายงานครบ ห้าหมื่น พี วี และข้อสองคือเฉพาะในเดือนที่ท่านตั้งใจจะขึ้นแล้วต้องมียอดกลุ่มส่วนตัว สองหมื่น พี วี ในเดือนที่จะขึ้นเป็นผู้จัดการนะ Gold Main นะครับผมคราวนี้ผมกลับมานิดนึงในไทยธรรมรับแผนการตลาดถ้าท่านจะทำเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยไม่มีการรักษายอดกลุ่มส่วนตัวครับไม่ว่าท่านจะอยู่ช่วงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดท่านเฉพาะท่านที่อยากจะเป็น Gold Main เท่านั้นแต่เพราะและเฉพาะในเดือนที่จะขึ้นด้วยเท่านั้น พอขึ้นไปเป็น Gold Main ก็ไม่ต้องรักษายอดกลุ่มส่วนตัวนะครับผมเราเข้าใจนี้เนาะคำถามถัดมาครับอ้าวเมื่อมันสุด stair step และเป็นผู้จัดการสุดแล้วต่อไปนี้ถ้าตำแหน่งท่านจะขึ้นท่านจะขึ้นเป็นตำแหน่งระดับผู้บริหารแล้ว ผู้บริหารก็จะมีตั้งแต่บุษราคำมรกตทับทิมเพชรและเพชรบริหาร step ขึ้นยังไง ถ้าท่านจะเป็นผู้จัดการระดับบุษราคำคือก้าวเป็นผู้จัดการตำแหน่งแรกเลย step Gold Main ขึ้นไปเราจะไม่ใช้ยอดจากทั้งสายงานเราจะใช้การสร้างทีมงานสร้างผู้นำระดับ Gold Main ขึ้นมาติดตัวท่าน หนึ่งถึงสอง คนเป็นบุษราคำมี Gold Main สามถึงสี่ ท่าน เป็นมรกต ห้าถึงแปด ห้าถึงเจ็ด โทษทีครับเป็นทับทิมและมี Gold Main ครบแปดเมื่อไหร่ท่านจะเป็นตำแหน่งเพชร นะฮะ ซึ่งมีคำถามคือต้องเป็น Gold Main เมื่อกี้บอกว่าเป็น Gold Main ติดตัวใช่ไหมใช่ฮะแต่เรามีกฎ compress roll up คือถ้าชั้นติดตัวท่านอาจจะไม่ได้เป็น Gold Main แต่ในสายงานนั้นลึกลงไปชั้นที่สิบก็ได้สมมติเป็นชั้นที่สิบชั้นที่เก้าชั้นที่ห้าถ้าเราเจอ Gold Main มันจะถูกดันขึ้นมาเป็นชั้นติดตัวท่านทันทีเราเรียก compress roll up เห็นไหมฮะท่านจะรู้สึกว่ามันง่ายแล้วนะฮะคราวนี้ตำแหน่งสุดท้ายท่านอยากเป็นเพชรบริหารท่านจะต้องสร้างเพชรติดตัวท่านแปดเม็ดมีกฎ compress roll up เช่นเดียวกันโอเคครับใน อี พี นี้ผมจบภาพรวมของแผนการตลาดเอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ